เนี่ยมันเด็ดสุดแล้ว ตรงนั้นน่ะปลาช่อนเยอะตรงระเชษอ่ะ โอ้โหใหญ่ตัวนี้ใหญ่ เห็นตัวเลย ไม่สองหรอกนะเชษอุ้ยรุด ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ เห็นตัวเลย ไม่สองหรอกนะเชษอุ้ยรุด รุดรุด โอ้ยไฟสาม ยังตรงนั้น
A few inches later. A few moments later.
ตัวเริ่มเลย โอ้โหตัวจัด
ทำไมมันหลุดอ่ะ
ขาดขาขาดเลย อือหือกัดเต็มเต็มมาดิ
ทำไมมันหลุดอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันหลุด
รู้ตัวดิ
มันกัดยังไม่มิดเหรอ
เออมันกัดไม่มิด ดูขาดิ
เฮ้ยขาขาดเลยอ่ะ
โอ้โอ้
นี่ใจจะคุ้มเลยนะ
อือ โอ้แล้วตีไปไหนน่ะ อุ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว โดนพี่แมว อุ้ยหลุด อุ้ย
อุ้ยอุตส่าห์
โอ้โห
อุตส่าห์ลุ้นดึง